นะคะ
ระหว่างรอ ดูดคลิปแคนมาไหม
อ๋อ น้องแคนลงทุกช่องทางเลยเมื่อเช้าน้องเพิ่งบอกว่า TikTok คนดูเยอะมากเลย คนดูพิยุทธกินอาหารที่บ้านน้อง
ทำไมทำสีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่เคยเห็นผมกินข้าวอ่ะ
ยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คนดูเพียบเลยน้องบอก
เป็นล้านเลย
เป็นล้านใน TikTok แล้วก็มีใน Facebook น้องลงทุกช่องทางอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ ไอ จี
ทำไมผมก็กินข้าวไง
<laughs> เราไปกันเมื่อวันศุกร์
ฮะ
เราไปกันเมื่อวันศุกร์มันมีหลายมันมีคลิปตัวเต็มที่น้องตัด เอาตัวเต็มเลยก็ได้
นี่ฝีมือคุณพ่อเหรอ
ใช่ครับ เพิ่มเติมได้ถ้าเกิดเรากินกับซีฟู้ดที่คุณพ่อทำ
มีตัวเต็มใน ไอจีใน Facebook ของน้องอะค่ะ
อ่าคุณพ่อเนี่ยเป็นบิ๊กแฟนพี่เลย
ค่ะ
จริงๆ
น้องแคนกับน้องสาวนี่ดูพี่ยุทธมาตั้งแต่เด็กๆ
ใช่ครับ
อ่าคุณพ่อเนี่ยถึงขนาดเคยมีสารคดีที่ผมเคยลงเสียงว่าคุณพ่อยังเก็บไว้เลย
นี่คือผัดใบบัว
เออ
สั่งซื้อ
ค่ะ
กุ้งครับ
คุณพ่อกับคุณแม่น้องแคนเป็นอาจารย์นะคะ
อ่านี่ให้ยุทธรีวิวทีละอย่าง
อืม
คุณพ่อสอนประวัติศาสตร์
รอบเดียว
ส่วนคุณแม่สอนเคมีแต่ทุกวันนี้สองท่านเกษียณแล้ว
อืม อืม อืม
ก็อยู่ที่บ้าน แล้วก็นี่แหละค่ะ มีความสุขกับการทำอาหาร
นึกดูสิ มีลูกสาวเป็นหมอ
ใช่ค่ะ น้องสาวน้องแคนเป็น
ลูกชายเป็นนักร้องผู้ประกาศ
ใช่ น้องแคนเป็นเดอะสตาร์
อืม
ร้องเพลงเพราะ อืม
เราเรามีต้นชะมวงอยู่
นี่
เลี้ยง
หน้าบ้าน
น้องน้องเซนก็ไปด้วยกัน
ยังไงได้ลูกอย่างเงี้ย
ใช่พ่อก็ตัดเมื่อกี้เลย
ค่ะสองคนเนาะ
ใช่ไหม
ลูกสาวคนลูกชายคนนี้คุณพ่อค่ะ
อืม
<laughs>
นี่ไง ฝีมือดีนะ
อร่อยมากจริงๆค่ะ
เดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งครับคุณผู้ชมปูทางก่อน ไหนรู้ปอเตียงดิ
นี่
ไข่ตุ๋นหม้อไฟ
คือแบบเยอะมากนี่วิชากำลังทำน้ำซอสนะครับนี่เราใช้ไข่เยอะมากครับ
นี่คือถ้วยแรก
แค่นี้นะ
มีแค่ข้างหลังเปิดหน่อยเดียว
มันก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้นะครับอืม
เสื้อแดงๆนี่ใครนะ
น้องใบชาค่ะว่าที่เจ้า
อ๋ออยู่ตั้งแต่แรกๆเลยเหรอ
ของน้องสาวของเรานะครับทำอะไรจ๊ะ
สาวของน้องแคน
หาลูกเล็กๆ
อันนี้น้องสาวของน้องแคนเป็นคุณหมอเหมือนกันค่ะ
อืม
น้องใบชาก็เป็นคุณหมอ
ระวังหกนะ
คำขวัญเขาอะไรนะ
ยิ่งกว่าร้านอาหารก็บ้านผม
แล้วเอาไปเด็ดเอาใบที่ไม่เขียวทั้งหมดเลย
อันนี้คือออกมาจากหน้าบ้านเลยสมาชิกคนแรกมาแล้ว
นี่นี่ใบชะมวง
มีของฝากด้วยครับ
ใช่ซื้อส้มส้มจุมาฝากคุณพ่อกับคุณแม่น้องแคน
นี่ใบมาคนที่หนึ่งเพราะว่าบ้านใกล้สุด
โอเคครับ
วันนี้มาทานข้าวนะคะก็เลยต้องเอาของมาแลกหน่อย
แล้วนัดวันศุกร์
โอ
รถติด้มาก
เฮ้ยแบบตัว
นี่ก็คุณหมอใช่ไหมนี่ก็คุณหมอใช่ไหม
ดูเหมือนวัยเดียวกันหมดเลย
ปลูกต้นชะมวงไว้นะ
ค่ะเอาไว้ทำกับข้าวเลยหมูชะมวง
อันนี้บ้านคุณแคนแต่เขาไปซื้อเรือนหอแล้ว
อ่า
ค่ะก็อยู่ใกล้ๆบ้านหลังนี้แหละค่ะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่น้องแคนเป็นคนใต้แล้วคุณแม่ใบก็เป็นคนใต้ใช่ไหมคะก็เลยคุณพ่อก็เลยถามว่าใบพูดใต้ได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> พี่ยุทธตอบให้
ปลาเต๋าเต้ย
นี่ปลาเต่าเต้ยทอด
ของโปรดของใบชา
อร่อยมาก
ราดซอสมะขาม
ราดซอสมะขาม
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทหาเจอแคนหาไม่เจอ
อร่อยมาก
เอาปกติจะเคยเห็นกุ้งซอสมะขาม
ค่ะ
อันนี้ปลาเต๋าเต้ยซอสมะขามมันเข้าขนาดนี้
หา หาเจอ
อ่าผมบอกเมนูก่อน อ่าแล้วก็มีไอ้นี่อร่อยมาก้
โอ
เอ่อหมูสับปลาเค็ม
อ่า
ค่ะ
รับประทานพร้อมกับมะนาวแบบไม่บีบนะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มีลูกโดดคือพริกเม็ดเล็กๆแล้วก็หัวหอมแดง
เป็นเกล็ดๆน่ะ แล้วก็หัวหอม
โอ้โห หอมเหลือเกิน
อืม
อืม ใบผัดกับมือเลยค่ะ
การ
อ่าน้องไปช่วยผัดแต่คุณพ่อเป็นคนปรุง
หลอกคนมาทำงานที่บ้าน
ใช่ เลยได้เคล็ดลับว่า อ๋อ มันต้องทำแบบนี้ ใบได้แล้วนะเมนูเนี้ยค่ะ
อ่าวันนี้เรากินฝีมือพี่ไบร์ท
ว่าแต่คุณพ่อขอฝากซื้อน้ำปลาขวดหนึ่ง
พ่อสมาชิกครับ
น้ำปลาตาลิ้นจี่
สวัสดีครับ
เออ
เราพี่ไบร์ทมาทำงาน
ท่านผู้ชมนึกดูเถอะ
เอามาหมักไก่ทอดค่ะ
เดี๋ยวเรามาฝากครับ
ซึ่งไก่ทอดนี่อร่อยมาก
พ่อทำอะไรแล้วน้องไม่รู้
ฮะ
ปีกไก่
เนี่ยเหรอ
ผมก็มี
ทอดอะ
เอาไปมีส่วนร่วมแค่นี้แล้วคุย
หน้าที่อย่างนี้แหละผัดไปเรื่อยพ่อก็จะเติมไปเรื่อยๆ
อร่อยใช่ไหมคะ
นี่ฮะ
ฮะ
<laughs> ผัดมากับมือ
วันนี้สมาชิกเยอะมากครับโอ้สมาชิกเยอะมาก
<laughs>
ยิ่งกว่าร้านอาหารก็บ้านน้องแคน
นี่แหละฮะทำหมูผัดหนังเลียบอ่ะ แล้วไปฮะ
นี่นี่แล้วก็เห็นไหมคะ มะนาวแบบที่พี่ยุทธ
อืม
ขาดหอมขาดหอม
บอกอืมแล้วก็โรยปลาเค็ม นี่นี่ไก่ทอดค่ะ
เออ เป็นไงบ้างครับไก่ชอบ
น้ำปลา
น้ำปลาตาลิ้นจี่
อย่างนั้นเหรอ
ปลามากน้ำปลาตาลิ้นจี่ใช่ไหม
เออใช่ไหม ไอ้ฮะตาลิ้นจี่ฮะ
รายการข่าวหรือรายการอาหารแล้วแต่อยากให้เป็นรายการอะไร ใช่ไหม
วันนี้เท่าที่นับทั้งหมดแล้วเนี่ยใบชาช่วยเยอะสุดเลยครับ
นี่ตั้งใจนะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะนัดคุณ สิริกัญญากับคุณพิธาไปกินข้าว
ให้ลองเลยก่อนได้เลย
ค่ะ
ให้นั่งกินก่อน
แล้ว
ใช่
ถ่ายทอด
ไลฟ์เลย
เอานี่ฮะอันนี้แบ่งเป็นสองเซตนะครับอย่างนี้นะฮะ
กินข้าว คุยเรื่องอาหารมีอะไรไหม
จริงๆยังเหลืออีก
รวมถึงจะเดี๋ยวจะไปชวนคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ค่ะ
กับ คุณพิชัยชุนหวชิระ
อืม
ไปกินข้าว
ค่ะ
แล้วคุยกันเรื่องอาหาร
เป็นไงครับฝีมือตัวเอง
อืม ไม่ใช่คุยกันเรื่องข่าวสารนะ คุยกันเรื่องอาหาร
อาหารเนี่ยมันจะสะท้อนตัวตนนะจะบอกให้
จัดไปเลยจัน อ่า
จริงเหรอคะ
หอมไหม
จริง
อ
เดี๋ยวไหมื
ม
สุดยอด
อ่า
อ่าชะมวงมาแล้วอ่า ทำไมหอมเจียวเลย
นี่หมูชมวง พี่ยุทธชอบมาก
ร้อนนะ
มาอร่อยนะมัน
เออไปจ้า
กินแล้วมันชื่นใจใช่ไหมมัน
อ่า
มันสดชื่น
มันเปรี้ยวๆเออ
ไปจ้า
นี่ไง อัน อันนี้ปลาเต่าเต้ย อันนี้เป็นพระเอกใช่ไหมคะพี่ยุทธให้ number one
อ่าพี่ไปถึงเนี่ยน้องกินไปครึ่งตัวแล้วคนเดียวป้าบอกตัวเบ้อเร่อ
โอเค
มีน้องเซนด้วย
ไม่จริงน้องเซนบอกยังไม่ได้กินเลย
มีคุณแม่ด้วย
น้องเซนมาแบ่งกินกับพี่
อร่อยนี่ฮะ
ฮะ
อย่างนี้
มันมีสองตัวค่ะ
แล้วบ้านเขาอบอุ่นนะ
อืมอืม
ค่ะ คุณพ่อคุณแม่น่ารักมากค่ะ
อืม
อ๋อดีมาก
นี่
อยากจะดูไหม อาสรยุทธกินข้าวกับอาธนาธรก็ได้
<laughs> เชฟยิ้มแล้วอันนี้ อ๋อมีปูที่พ่อ
มันจะกินแนวดุๆหน่อย ท่านธนาธรนะนะ
เออ
ดีไหม
เออ อยากรู้เหมือนกันคุณธนาธรชอบกินอะไร
ฮะ
เนี่ย ใช่อร่อยมากร้อยอ่ะ
อ่าดีไหม
ดีค่ะ
ใช่
อันนี้กุ้ง กุ้งผัดเนย
ขอบคุณครับ
เอาพูดปุ๊บอยากดูพี่ยุทธพิธา คุณไหมกินข้าวด้วยกันไลฟ์สดด้วย
อืม
ไม่คุยเรื่องข่าวเลยนะ เมาอย่างเดียว
คุณผู้ชมบอกวันนี้วันจันทร์พอดีเลยเนี่ยค่ะ
ฮะทำไม
ตั้งชื่อรายการแบบ <laughs>
จันโอชา คิดเอาไว้ต้องสามปีแล้ว
ค่ะ
ยังไม่มีโอกาสทำ
ทุกๆวันจันทร์ไง ทุกๆวันจันทร์นะคะพี่ยุทธก็เชิญแขกใช่ไหมคะแล้วก็กินข้าว
อ่าท่านผู้ชมไปติดตามได้ในโซเชียลของน้องแคน
ทุกช่องทางค่ะ
อืม
น้องแคนตัดคลิปบอกนี่เป็นคลิปที่ยาวที่สุดเท่าที่เคยมีมาและนี่คืออาหารมื้อใหญ่ที่สุดเท่าที่คุณพ่อเคยทำ
ผ่านอะไรมาเยอะ พี่ยุทธมากี่ชั่วโมง
อ่าน้องไบร์ททุกคนจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าดูพี่มีความรู้
เรื่องอาหารนะคะ
เอา น้องรู้สึกไหม
อุตส่าห์ฝ่ารถติดกันมา
รู้สึกค่ะ
ซึ่งพี่มั่ว
นี่ถ้าวางแผนดีๆนะ
แต่พี่ยุทธสามารถอธิบายได้แบบว่า
ทำให้เสร็จ
อะไรเป็นอะไรเหมือนแยกรสสัมผัสได้อะค่ะ
ยี่สิบบาทตลอดสาย อ่าพี่จะได้มาสีชมพูใช่ไหม
อันนี้เล่าเรื่องการจราจรพอรถมันติด
เออแล้วก็จะต้อง
โยนเข้าข่าวกันเลยได้เลย
แล้วต้องมาเปลี่ยนเส้นทางยี่สิบบาททุกอย่างเรียบร้อยดีเพราะมัน
นี่ฮะ เดี๋ยวให้พี่ยุทธได้รีวิวลองชิมเพราะว่าเราดูคลิปพี่ยุทธรีวิวนี่แบบว่าคนดูเยอะมาก
อากับธนาธรต้องปิ้งย่าง
เมาเล็กน้อย
ครับ
อ๋อ
ทำไม ทำไมต้องปิ้งย่าง
อันนี้เป็นไข่ตุ๋น
อ่าอันนี้คืออะไร
เขาบอกชิลๆที่
หม้อไฟครับ
ไข่ตุ๋นหม้อไฟใช่ไหม
เชียงใหม่ใช่ไหมคะคุณธนาธรชอบแนวนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
รู้ชื่อรายการนี้ใช่ไหมคะ
อืม
รายการอะไร
ยิ่งกว่าร้านอาหารก็บ้านน้องแคนเนี่ยค่ะ
<laughs> นี่ฝีมือคุณพ่อเหรอ
ใช่ครับเพิ่มเติมได้ถ้าเกิดเรากินกับซีฟู้ดที่คุณพ่อทำมาเนี่ยฮะอันนี้ครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย
น้ำจิ้มซีฟู้ดคุณพ่อเคล็ดลับ
เป็นสูตรใหม่ครับ
พ่อลงทุนมากเลย
คือใส่ซีอิ๊ว
ลงทุนหม้อ
ซีอิ๊วกับน้ำปลา
กุ้งดีมาก
เขา
สอง
เลยนะ
เป็นเคล็ดลับเขาให้
อย่าง
ใช่ครับ
บอกไหม
บอกได้เพราะว่าคุณพ่อบอกว่ามันบังเอิญตอนแรกอ่ะ
แชบ๊วยเนี่ยแพงมาก โลละหลายร้อย
จะใส่น้ำปลาเสร็จแล้วคว้าขวดผิดไปใส่ซีอิ๊ว
อ่าอันนี้คือผัดไหลบัวครับไหลบัวไหลบัวกุ้ง
อืม
แล้วก็เลยทั้งซีอิ๊วทั้งน้ำปลาทีนี้ก็
ครับ อ่าให้พี่
อืม
พบว่าโอ้ยมันอร่อยมากคุณผู้ชมลองดูเอาซีอิ๊วใส่ไปใน
ให้พี่รีวิวทีละอย่าง รอบเดียว
ใส่ไปในน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ
นี่ไง
กุ้งผัดเนยกระเทียมครับ
กุ้งผัดเนยกระเทียม
นี่กุ้งแม่น้ำ
อันนี้ก็เลิศ
กุ้งก้ามกราม
เอาฝีมือมันอยู่ที่หัวกินได้ทั้งหัวไหม
อ่า
อันนี้แชบ๊วย
อ่าทุกคนไม่มีใครเชื่อพี่
ดูดีอย่างอันนี้คืออะไร
อันนี้คือ
พี่คว้าหัวมางามงามงามก่อนเลย
มันจะเปรี้ยวๆใช่ไหม
หลังจากนั้นเป็นยังไง
เราเรามีต้นชะมวงอยู่หน้าบ้านครับพี่ยุทธ
คุณแม่พยายามบอกว่าถ้ามันแข็งก็คายออกมา
ใช่พ่อก็ตัดเมื่อกี้เลย
ไม่ขายน้องกินมา
กินค่ะ
กินได้ไหม
ได้
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
คุณรู้ไหมหัวกุ้งคือส่วนที่มีคุณค่าที่สุด
เดี๋ยว คุณสรยุทธมารีวิวให้ถึงบ้าน
มันมีแคลเซียม
อร่อยมาก
แล้วมันมีความหอมที่สุด
ทำยากนะหมู
ของกุ้ง
อืม นี่ไง
หัวมันเนี่ยมีมัน
นี่
ค่ะ
และถ้าเป็นตัวเมียก็มีไข่
อืม
และถ้าทอดให้ดีนะ ราดซอสมะขาม
มันจะ
มันหอม
เออ
อืม
เอาจริงๆน้องไม่รู้เหรอเวลาพี่ไปกินอาหารญี่ปุ่นนะบางที
ค่ะ กินหัวกุ้ง
ไม่มันอาหารดิบ
พี่ยุทธกินกินพริกเป็นไหมอ่ะ
กินแล้วมันจะกลิ่นมันจะเยอะ
อ่า
เอาพี่แอบเก็บหัวกลับบ้าน
ปลาเค็มฮะ
หัวกุ้งเหรอคะ
เอา
อ่ะ
เขาเรียกอะไรนะกุ้งอะไรที่เขากินดิบอ่ะ
กุ้งหวาน
เออเอาหัวมันมาทอดอร่อยมาก
อื
อุ้ย
ม
ผมพูดไปแล้ว
เม็ดใหญ่ๆหรือไม่ก็เม็ดมะม่วง
เออ เอาจะเข้าข่าวได้หรือยัง
กินที่สมบูรณ์เปอร์เซ็นต์อ่าใช่
ใช่หัวกุ้งอร่อยที่สุดค่ะพี่ยุทธ
จริงๆคือถ้าเกิดทอดไม่ดีมันจะแข็งแล้วมันเหนียวมันทำให้มันเสียของ
อืม
ฮะ อะไร
พี่ยุทธลองดู
ว่าอะไร
คุณผู้ชมบอกว่า
ไข่มันเหลืออยู่ที่หัวน้ำน่าจะขี้หรือเปล่า มันมันอ่ะ
แต่
ขี้มันอยู่ที่เส้นนี้
แต่หัวกุ้งเป็นสาเหตุให้คนแพ้กุ้งอ่ะใช่
อ่ะพี่ยุทธให้ที่ร้านทอดให้ได้เอาเหรอไม่รู้
ต้มกะทิครับ
มันมีไม่กี่หัวนะ
อันนี้ของอาหารใต้ครับพ่อชอบมาก
เวลาเราไปกินอาหารญี่ปุ่น
แต่ว่าให้เขาทอดให้ได้ค่ะมันมีแบบพวกเป็นเอบิโรอะไรพวกนี้
ไม่มันมีอยู่สามสี่ตัวเล่นเขาทอดให้เหรอ
แล้วพี่ก็เก็บกลับบ้าน
สามสี่หัวน้อยๆเงี้ย
เก็บหัวกลับมา
อ้าวไหน
หัวกุ้ง
อ้าว
พี่ยุทธกินข้าวทำไมไม่เซ็ตผม พี่ยุทธเมารถมาค่ะนี่คือความลับลงมาหัวกระเซิง
บอกสิไปจอดรถอ้วก
คือรถมันติดใช่ไหมคะ
คนขับผมก็ขับอยากจะไปไงรถมันก็ติดวันศุกร์ คือมันกระชากจนกระทั่งบอกให้เองหาที่จอดรถหน่อย ลงไปอ้วก อ่ะแล้วพี่มาเหมือนเมาไหม
เหมือนคนเมามาพร้อมกับยาดมอันนึง
ฮะ
แต่ทานข้าวแล้วหายเลยใช่ไหมคะมันอร่อย
อ้าว
พี่ยุทธไปอ้วกอยู่ข้างๆรถทัวร์ ยาดมอันนี้
ฮะ เอาจริงๆเดี๋ยวนัดกินข้าวดีกว่า
อืม กินทุกๆวันจันทร์นะคะ
ฮะ
อ๋อที่ยุทธกินหัวก่อนเลย
เห็นไหมนี่นี่นี่เปิดเสียงเลย
นี่นี่กินหัวหัว
<laughs> หลอกหรือเปล่า
มันมีไข่
มีไข่อ๋อแสดงว่ากุ้งตัวเมีย หรือเปล่า
กุ้งตัวเมียมีไข่
อ่า
ตัวเล็กกันตัวเล็กก็มีไข่
เนี่ย
ไข่แดงอ่ะ
ต้องเคี้ยวเยอะๆนะเดี๋ยวมัน
โตเป็น ผมทดสอบ คือเคี้ยวได้หมดแล้วโอเคผ่าน
เออ
มันเหนียวมันไม่เหนียว เนี่ยเคี้ยวได้เลยหมดเลยเนี่ย
เออ
น้อง อร่อยตรงนี้แหละ อร่อยเลย
อ่า
หัวกุ้งเนี่ยดีมาก
จะลองหัวกุ้ง
อ่ะน้องอันนั้นทั้งตัวค่ะ
พอดีมันไม่มี
น้อง
คายกากทิ้งอ่ะ
พี่หนูกินเข้าไปแล้ว อร่อย
เอาพี่พี่ยังไม่ได้กินค่ะ
เห็นไหม
อ่าเหลือปิดท้ายไก่ทอดอ่าแต่ไก่ทอดนี่สักพักละ
เห็นไหม
ดี
จริงไหม เห็นไหมถ้าพี่ไม่มานี่ไม่รู้กันนะ
มันไม่แข็งปากเลยอ่ะ
กินแล้วกินแล้ว
สุดยอดฝีมือนะ
ไข่นึ่งกินแล้ว
ถ้าเมื่อกี้เป็นแบบขูดๆกินแต่
ก็ทำกินในบ้านเขาไม่ได้ทำที่ไหน
เพราะว่าปกติมันจะกินแล้วมันจะไม่ได้
อืม
นี่ พี่แนะนำคุณพ่อ
ผมเอา
ให้เขาเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
ฉา
ใช่ไหม
เออสมมติเราจะจัดงานเลี้ยงที่บ้านเนี่ย
ค่ะ
ย่อมย่อมไม่ต้องใหญ่นะ
ค่ะ
เชิญคุณพ่อเป็นเชฟ
มันกินไม่ได้
ไปหาวัตถุดิบแล้วจ้างมา
อันนี้กินได้ทั้งหัว
ถ้าคุณพ่อรับผมขอเป็นผู้จัดการขอหักสิบเปอร์เซ็นต์
คุณพ่อรวยเละแน่
เราก็จะคุณพ่อคิดเมนู chef's table
เอาเป็น chef's table
คิดเมนูมาเลย
แล้วก็แบบ
เอาตามที่พ่อคิด
อืม
เอาวันนี้กินสิบคน
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
ร้านโต๊ะเดียวอะไรอย่างเงี้ย
คุณพ่อไปซื้อวัตถุดิบมาเลย แล้วก็มาทำครัวที่บ้าน
ค่ะ
แล้วเราก็มารอกิน คิดมาอ่าผมเป็นผู้จัดการได้ไหม
หักสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์เยอะไปไหมแคน ฮะ
เออ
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 รับรอง ผมเนี่ยเป็นประกันให้ในฐานะทำหน้าที่การตลาด
ชิมทุกอย่าง
อ่าผมจะ present เป็นอย่างดีเลยท่านผู้ชมเห็นด้วยกับผมไหม
อืม
เอาเปลี่ยนเรื่องครับพี่ยศขับรถไปด้วยมันหิว
คลิปนี้มีคน
อ้าว
มากินเยอะเลยเนี่ย
กินแล้วมันสดชื่นนะ
อ่าโอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหมู
หิวเลยใช่ไหมมันอร่อยมากจริงๆนะคะ
ครบถ้วนทุกเมนูครับ
ไปไปที่ไหนก็มีแต่คนถามว่าไปทานข้าวบ้านน้องแคนอร่อยไหมเลยบอกอร่อยมาก
อร่อย
อร่อยมากค่ะอร่อยจริงๆคุณพ่อทำอร่อย
นี่ซื้อหม้อมาเพื่อพี่เลยนะ
ใช่หม้อไข่ตุ๋นนะคะคือปกติคุณพ่อจะทำอาหารแค่เซตเดียวแต่วันที่พี่ยุทธไปกับไบร์ทไปน้องเซนไปเนี่ยคือคุณพ่อทำเป็นสองชุดก็เลยต้องซื้อหม้อตุ๋นไข่มาเพิ่มอีกใบนึง
พ่อแคนชื่ออะไร
เออไม่ได้ถามค่ะ
ฮะ
คุณพ่อน้องแคนกับคุณแม่
Chef's Table ดีไหม
ดีค่ะไบร์ทจองก่อนที่หนึ่ง
เอาจริงๆ
อร่อยอ่ะอร่อยมากจริง
อันนี้ไหลบัว
ไหลบัวผัดกับกุ้งแชบ๊วยตัวใหญ่
คือผมเป็นคนชอบกินไหลบัวอยู่แล้ว
ค่ะ
อ้าว
ไก่ทอดน้ำปลา
เอาไปกินบ้านคุณทักษิณสิครับ
นี่คือกุ้งวันนี้ครับวันนี้มีไก่ด้วย
บ้านจันทร์ส่องหล้าเหรอคะกินวันจันทร์
อ่าคุณทักษิณสนใจไหมเดี๋ยวติดต่อคุณพ่อให้
โอเค
เป็น Chef's Table
เอาคุณพ่อน้องแคนไปทำที่บ้าน
จันทร์ส่องหล้า เอาได้ข่าวว่ามีแขกบ่อยนะ
อืม
อืม
ค่ะ
อ้าว ค่อยๆนี่ยังไม่เข้าข่าวเลยเนี่ย